สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการยิงโฆษณาใน Tiktok นะคะ ยิงโฆษณาในคลิปวิดีโอเราเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องเลือกวิดีโอที่เราจะมายิงโฆษณานะคะ อย่างสมมติว่าเราจะเลือกวิดีโอนี้นะคะ
มารีวิวเพิ่มนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาครีมกันแดดที่ช่วยปก
จากนั้นเราก็กดจุดสามจุดขวามือนี้นะคะ เรามาคลิกตรงโปรโมทตรงนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะของคุณคือการยอดเข้าชมวิดีโอ หรือว่าการซื้อสินค้าผู้ติดตามหรือว่าข้อความเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ให้ส่งข้อความนะคะ เราก็เลือกปุ่มกลุ่มเป้าหมาย แต่ส่วนใหญ่จะใช้การยอดเข้าชมวิดีโอนะคะ เพื่อให้ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นก่อน จากนั้นเราก็กดถัดไปนะคะ เราสามารถกำหนดได้นะโดยการสร้างของคุณเองตรงนี้นะคะ งบประมาณขั้นต่ำจะ สามสิบบาทนะคะตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สูงสุดนะคะ ห้าหมื่น บาทต่อวันเลยนะคะ ระยะเวลาสูงสุด เจ็ด วันนะคะ ในการโปรโมทนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาแค่เบื้องต้นก่อนนะคะ ประมาณเราจะใช้ผู้ชมโดย Tiktok เลือกให้นะคะ ซึ่ง Tiktok ก็จะเลือกให้เลยว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่เขาจะเลือกให้เลยนะคะ จากนั้นเรากดถัดไปนะคะ อันนี้นะคะเราจะเอา หกสิบ บาทต่อวันนะคะ สองวันนะคะ ยอดผู้เข้าชมสูงสุด สี่พันสี่ร้อยห้า คนนะคะ จากนั้นเราก็กดถัดไปนะคะ นี่นะคะก็จะมาขึ้นยอดรวมในการชำระนะคะ สองวัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ภาษี แปด บาทนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดตามยอดนี้เลยนะคะ แล้วก็กดชำระเงินนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ อันนี้เราสะดวก True Money แล้วก็กด True Money เลยนะคะ จากนั้นกดยืนยันนะคะ อีเมลไม่ต้องก็ได้นะคะ โทรศัพท์ก็คือเบอร์ที่เราพูดกับ True Money นะคะ จากนั้นนะกดชำระต่อนะคะ นี่นะคะ ระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะคะ ใน True Money มาให้เรานะคะ แล้วก็ใส่รหัส โอ ที พี เข้าไปนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็รอ Tiktok อนุมัติโฆษณาของเรานะคะ ก็จะแจ้งมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า Tiktok อนุมัติยังเรามาที่กล่องขาเข้านะคะ นี่นะคะ ก็จะบอกว่าการโปรโมทได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ แค่นี้นะคะโฆษณาเราก็วิ่งไปละ คลิปนี้นะคะก็มาแชร์วิธีการยิงโฆษณาบน Tiktok นะคะสำหรับใครที่ต้องการให้มียอดวิวเยอะๆ เพื่อให้ขายสินค้าได้นะคะ อันดับแรกเราให้มียอดวิวก่อนนะคะ เราค่อยมายิงตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะมาแชร์คลิปดีๆนะคะ ในการขายของออนไลน์บน Tiktok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ